สวัสดีค่ะ เป็นไดเนาะ ใกล้เลขสิออกแล้วเนาะค่ะ วันพฤหัสหน้านี่ก็ออกแล้ว วันนี้พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ก็ได้มานาค่ะ พากันมาสามข้าว ข้าวหว่านจะงามๆ ดอก แต่ว่ากับหญ้าก็หลาย เพราะหญ้า เลยสิพากันมาสาม หม่องใดมันบ่งามก็มาสามจ้ะ แต่สิมาขอตัวดีอยู่นานำค่ะ ฝากเอฟซีเนาะจ้ะเนาะ ขออยู่จอมปลวกหม่องเก่าหั่นล่ะจ้ะ งวดนั้นเพิ่นก็ให้ผิดแต้มเดียว มื้อนี้ก็เลยนำน้ำส้ม นำขนมมาเลี้ยงเพิ่น ขอโชคขอตัวเลขเพิ่นค่ะ ถั่วพ่ออุทิศปลูกไว้กำลังงาม
ใส่ปุ๋ยมื้อนี้
เดี๋ยวสิได้ใส่ปุ๋ย สิได้หาข้างมาปักแล้ว
บ่
เดี๋ยวแม่พิมพ์จะพาไปขอตัวเลขอยู่จอมปลวกเนาะค่ะเนาะ มีฮอดอีบุกอีหลอกด้วยจ้ะ อยู่ทุ่งนาก็ได้ น้ำก็เต็มสาแล้วจ้ะ ค่ะ ก็ได้มาฮอดเถียงนาหม่องจอมปลวกเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะ จากบรรยากาศรอบๆ จอมปลวก มีต้นมะกอก โอ้ ที่คือนานมาแท้เนาะ แม่พิมพ์บ่กล้าเข้าไปผู้เดียว ขี้เหล็กยามฝนเนาะค่ะ หลายหลาย ส่วนพ่ออุทิศเก็บไปอันแกง ลาวว่ายามฝนมันกินบ่ดี ลาวว่ามันเจ็บท้อง ลาวว่า แม่พิมพ์โลดมัก พ่อบ้านว่ากินบ่ได้ก็บ่กล้ากินคือเก่าล่ะ เนาะจ้ะ ยอดอ่อนรัวๆ เต็มนี่ เก็บหมดนี่ก็สิได้หม้อใหญ่อยู่เด้เนาะจ้ะ หลายอยู่จ้ะ อ้อมอยู่นานี่ล่ะ ถืกฝนไปทางอ่อน เนี่ยต้นขี้หมิ่นจ้ะ แต่ว่าหกหก พาเข้าไปเลยเนาะค่ะ นี่ต้นอีหยังพ่ออุทิศนี่
บุก
บุก เดี๋ยวบุกเขาเอาไปเฮ็ดอันอาหารเสริมตัว
อีบุก
จ้ะ มาฮอดปู่จอมปลวกแล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภอีกเด้อปู่เอ้ย ปู่ย่าตายายให้อยู่นานี่ งวดหั้นได้ตัวใดก็พ่ออุทิศ 74
โอ้ย 75 เนี่ย
75
75 แล้ว 5 กับ 2 ตัวเดียวกันนะ โอ้ย
ออก 72 เสยเนาะ โอ้ย เฮาจากงวดนี้มาขอใหม่เนาะค่ะ เดี๋ยวแม่พิมพ์จะเลี้ยงเพิ่นเลย มาหน้าก็มาขอฝากจ้ะ มีหยังก็หยิบติดมือมาโลดเนาะ มาเลี้ยงปู่เพิ่น มาขอโชคขอตัวเลข เด้อ แม่พิมพ์มาขอตัวเลข ขอโชค ไปฝากเอฟซีเด้อค่ะเด้อ อย่างพ่ออุทิศแม่พิมพ์บัญญามากินขนม กินน้ำส้มน้ำหวานนำลูกนำหลาน มื้อนี้มาขอฝากลูกหลานก็ได้ขนมได้น้ำส้มมาฝากเนี่ยก็จะมากินเด้อจ้ะเด้อ หลานมาเลี้ยง ขอโชคขอตัวเลขนี่เด้อปู่เอ้ย ยังก็ให้เห็นตัวแดงจึ่งครึ่ง เอ้า
มันหิวแฮง
มันหิวแฮงเด้นี่เนาะ กินให้อิ่มโลดจ้า
มาหาแนมอยู่เห็นเพิ่นสิให้ตัวใดอยู่นี่
จ้ะ จอมปลวกใหญ่ จอมปลวกศักดิ์สิทธิ์จ้ะ ธรรมดาเพิ่นก็สิทะลุขึ้นโลดเด้ค่ะ แม่นบ่แป้นบ่แข็งเนาะ พ่ออุทิศเนาะ อันนี้เบิ่งดูน่ะ แป้นแข็งรถขึ้นบ่ได้บาด ถ้าเอาแป้นออกแผ่นหนึ่งคือสิทะลุขึ้นละ สูงขึ้นสูงขึ้น แต่ก็เบิ่งก็คล้ายๆพระพุทธรูปอยู่เด้เนาะ เป็นรูปเป็นทรง รอบนั้นมา รอบนั้นมานี่เป็น 72 ได้อยู่เด้นี่เนาะ รอบนั้นมาขอนั่น เลขออก 72 พ่ออุทิศว่าเห็นเป็น 75 พิมพ์เห็นเป็น 74 แต่ว่ารอบนี้ เบิ่งนำกันเด้อจ้ะ ขอปู่เพิ่น ปู่ย่าตายายเอ้ย ให้ลูกให้หลานเห็นตัวเลขเด้อ มีบุญมีโชค เพิ่นก็ขึ้นใหม่อยู่เรื่อยๆเนาะ โอบขึ้นใหม่อยู่เรื่อยๆจ้ะ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
เห็นบ่
แล้วก็แปลกก็บ่ขึ้นนำเสานำหยังเนาะ ขึ้นแต่อยู่เป็นจอมอยู่จั่งซี้ คือจั่งเลข 10 นี่ล่ะแม่พิมพ์เห็น
10 ติ ไหน ไหนสิชี้ให้ นี่บ่
10 นี่ล่ะเบิ่งแล้ว ผู้ใดสิเห็นคือแม่พิมพ์บ่
เอาชี้ดูเอา ชี้แล้วเขียนให้เพิ่นเบิ่ง
วางนี่ล่ะนี่ วางจอมๆนี่ล่ะนี่ กะตาคนก็บ่คือกันดอกเนาะ ลางเทื่อเพิ่นก็เห็น ลางเทื่อเฮาเห็นเพิ่นบ่เห็นซี้นะ แต่ว่าแม่พิมพ์เห็นเป็น 10
10 กับ 10 แล้วล่ะเนาะ
แสดงว่าเพิ่นให้แล้วเด้นี่เนาะ อ๋อ โชคหมานแล้วล่ะ เห็นแล้วล่ะจ้ะ แม่พิมพ์เห็นเลข 10 อยู่จอมปลวกเนาะค่ะ เด้อ กันโชคหมานอีหลีกะออกมาเค็งๆ เด้อจ้ะเด้อ ปู่เอ้ย 10 นี่ แล้วจ้ะ มาเลี้ยงปู่เพิ่นเรียบร้อยก็ แม่พิมพ์เห็นเป็นเลข 10 เพิ่นให้แล้วล่ะจ้ะ สาธุเด้อ ให้ลูกหลานโชคหมานอีหลีเด้อปู่เอ้ย ฝากเอฟซีทุกคนเนาะค่ะเนาะ แล้วคนมักเลขเนาะค่ะเนาะ ไปไสก็เห็นแต่ตัวเลขจ้ะ อันนี้เลขหลักหมุดเนาะค่ะเนาะ มันคือตรงกับเลขพ่ออัน อยู่บ้านแดงเพิ่นให้แต่เนาะค่ะ งวดนั้นเพิ่นก็ถืก 579 เมื่อวานเพิ่นก็ให้ 73 74 มันจะมาตรงกันแต่เนาะบาด นี่จ้ะ ต้นเงินไหลนองทองไหลมาเนาะ พออาทิตย์เราก็จะมีความเชื่อเนาะค่ะ อยู่เกาหลีเขาจะปลูกไว้เคาน์เตอร์ รับเงินรับทองเขาร้านค้า ค้าขายจ้ะ ก็เลยได้แนวจำมาแต่พุ่นละจ้ะ ก็เลยเอามาปลูก ปลูกไว้อยู่เฮือนเนาะ แล้วขยายมาไว้นานำจ้ะนี่ มาปลูกเรียงรายไว้เลย ต้นเงินไหลนองทองไหลมา ขุดมาปลูกไว้อยู่เฮือน พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ก็จะปลูกไว้อ้อมเฮือนละจ้ะ เป็นความเชื่อเฮาเนาะค่ะ ก็บ่ขาดเด้จ้ะ เงินทองก็ไหลมาบ่ขาดจ้ะ น้องนุ่งผู้มาเที่ยวหาเพิ่นว่า เอ้า เพิ่นเลยถาม เพิ่นก็เลยขอไปปลูก ผู้ใดก็บ่อึดบ่อยากจักคนเด้จ้ะ ไปปลูกแล้วก็แตกออกดอกยามใดก็มีโชคมีลาภตลอดจ้ะ ต้นเงินไหลนองทองไหลมาเนาะค่ะ นี่จ้ะ แม่พิมพ์มานาเนาะ แม่พิมพ์ก็เลยมาขอเลขจอมปลวกเด้อค่ะ มากะซื้อนำแม่พิมพ์ลองเบิ่งเด้อ ขออยู่จอมปลวกเคยได้ ตอนนั้นมาขอได้ 75 เนาะ พ่ออุทิศเห็นเนาะ แต่แม่พิมพ์เห็นเป็น 74 แต่ว่าตอนนั้นเลขออก 72 ลืมไปว่า 5 กับ 2 มันตัวเดียวกัน พ่ออุทิศเห็นเป็น 75 จะเบิ่งเป็น 72 ก็ได้ แต่ว่างวดนี้แม่พิมพ์เห็นนี่ล่ะจ้ะ 10 พ่ออุทิศเพิ่นเห็นเป็น 35 ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะ ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชค เป็นแนวทางเด้อค่ะ คันมักก็ซื้อนำลองเบิ่ง มื้อนี้มาสามเขาอยู่นาจ้ะ คือแดดแต่น้อ <laughs> ค่ะฝากเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้าเด้อกดมากระลิ่งกิ้งกิ้งเพื่อแจ้งเตือนเนาะค่ะเนาะอย่าลืมช่องแม่พิมพ์ฟ้าใสน้ำเด้อ กดติดตามให้เด้อจ้าหัวก็มี10คนหนึ่งผู้ติดตาม <laughs> ยามได้สิฮอดพันคนเนาะ กับช่องคนสร้างฝันเก่าหาจ้าได้4คนหนึ่ง ฝากกดติดตามแม่พิมพ์เด้อเป็นกำลังใจเด้อเพื่อได้เงินไปทำบุญเนาะค่ะเนาะแต่ว่างวดนี้กันโศกหมานกะเดี๋ยวแม่พิมพ์จะไปทำบุญอีกละเดี๋ยวสิมาลงให้เบิ่งใหม่ดอกจ้าวันที่ วันอังคาร